สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอ้ปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ในคลิปนี้นะจ๊ะ คงยังอยู่กับบรรยากาศของงาน The Met Gala เช่นเคยนะจ๊ะ และในคลิปนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นลิลลี่ก็คงจะต้องอยากฟังแต่คลิปประเภทที่แบบว่าจับมือกันประสานมือกันอะไรอย่างเงี้ยโลกสวยแบบเนี้ยก็คงจะไม่ค่อยมีคนฟังหรือยอดวิวเยอะเท่าไหร่แต่ยังไงแอดก็จะทำคลิปนี้ต่อไปอยู่ดีนะจ๊ะเพราะว่าใครที่ตามนอริซ่าของเราจะต้องรับได้ทั้งมุมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการอวยการบอกว่าประสบความสำเร็จของนอริซ่าหรือจะเป็นการที่แอนตี้แฝงตัวหรือแอนตี้ที่เปิดเผยตัวออกมาโจมตีนอริซ่าในคลิปนี้เนี่ยแอดมีโพสต์โพสต์หนึ่งที่เขาเนี่ยเล่าถึงสิ่งที่นอริซ่าเราต้องเจอนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลิลลี่แท้ๆเนี่ยต้องรับได้ไม่ว่านอริซ่าจะเจอสิ่งที่ดีที่น่ายินดี หรือจะสิ่งที่นอริซ่าจะต้องพบเจอในสิ่งที่ไม่ดีด้วยซึ่งนอริซ่าของเราก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้เหมือนกับดาวค้างฟ้าดวงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมาดอนน่าบริตนีย์สเปียร์หรือคนอื่นๆที่เจอดราม่าและพวกเราก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการประกบมือกันเพื่อจะดันนอริซ่าของเราไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้เช่นกันผ่านพวกกระแสแอนตี้แอนเตอร์หรือแรงดราม่าต่างๆในรอบนี้ในช่วงนี้ด้วยที่ต้องบอกว่ามันหนักขึ้นหนักขึ้นในทุกๆวันตามความดังของนอริซ่าที่มากขึ้นมากขึ้นเช่นกันนั่นเองนะจ๊ะเอาเป็นว่าก่อนจะไปฟังเรื่องพวกนั้นนะจ๊ะแอดก็จะมาขออัปเดตข่าวสารอื่นๆกันก่อนสักเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับนอริซ่าของเราไม่ว่าจะเป็นการที่นอริซ่าเนี่ยถูกพูดถึงมากที่สุดในงาน Met Gala บนแพลตฟอร์ม X โดยมียอดรวมโพสต์ในงาน Met Gala ถึง สิบหก ล้านโพสต์อย่างเป็นทางการโดย X คนดังที่ได้รับการกล่าวขานมากถึงที่สุดนะจ๊ะก็ดูตามรายชื่อที่แอดนำมาฝากกันได้เลยนะทุกคนนะนอริซ่าของเรา สิบหก ล้านโพสต์นู่นนี่นั่นการแสดงผล สองจุดเจ็ด พันล้านครั้ง มีการดูวิดีโอ สองร้อยสิบเก้า ล้านครั้งอะไรก็ว่าไปถือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงอลังการงานสร้างและก็ไม่น่าจะมีใครทำได้แล้วนั่นเองนะจ๊ะตัวแม่ตัวมัมของเราไปอยู่ในยอดจุดสูงสุดของภูเขาเอเวอเรสต์แล้วหนึ่งทุกคนก็ใจป้าหรือจะมีการคาดการณ์ว่านอริซ่าของเราจะติด Hot หนึ่งร้อย บนบิลบอร์ดในประมาณอันดับที่ เก้าสิบ นะจ๊ะก็ลองดูกันต่อไปว่ารอบนี้เนี่ยพี่มารูนไฟกับนอริซ่าของเราจะจับมืออยู่ในอันดับที่เท่าไหร่เร็วๆนี้จะมีประกาศออกมาเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะรวมถึงอัปเดตในอนาคตที่คนกำลังลุ้นอยู่ในตอนนี้ก็คือนอริซ่าของเราจะไปโผล่งานสำคัญงานไหนใน สาม งานที่กำลังจะถึงไม่ว่าจะเป็นวันที่ สิบ พฤษภา Pop Up Store Lisa X Bose นะจ๊ะที่มีการปล่อยวิดีโอ ad ตัวล่าสุดออกมาแล้ว หรือจะเป็นงานวันที่ สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาก็คือ Cannes Film Festival หรือจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก็คือ Louis Vuitton Cruise สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะจ๊ะ เอ๊ดูเหมือนว่าอันไหนเนี่ยที่จะเป็นตัวเต็งตัวตึงในรอบนี้ที่นอริซ่าจะไปปรากฏตัว หรือว่าจะเป็นว่า เอฟ วัน Miami เอ่อ โมนาโกอีกที่แอดบอกไปเมื่อวันก่อนนั่นเองนะจ๊ะ ก็มาลุ้นกัน สี่ งานนี้นอริซ่าจะไปปรากฏที่ไหนบ้าง แต่ว่าอย่างที่แอดบอกไปเมื่อวานเลยว่าทีมเราออกมาบอกว่าอาทิตย์หน้าเจอกัน ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงว่าอาจจะมีการออกที่งาน Pop Up Store Lisa X Bose ก็ได้เพราะว่ามีการปล่อย ad โฆษณาตัวล่าสุดออกมาเกี่ยวกับหูฟัง Bose กันแล้ว มีการถามข้อความนอริซงนอริซ่านู่นนี่นั่นด้วยน่ารักมากๆนะจ๊ะซึ่งนอริซ่าก็มีการบอกว่าการออกแบบในครั้งนี้เนี่ยเน้นไปที่ความเก๋ไก๋และเรียบโก้หรูนั่นเองจ้าโอ้โหต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่โคตรดูแพงตามราคาจริงๆทุกคนตามคนใส่ไม่ยอมกันเลยนะจ๊ะ และในส่วน Engage ช่ำๆจ้าทางด้าน Vogue Magazine ที่ลงภาพน้องลิซ่าหรือวิดีโอไปก็ต่างๆเนี่ยก็มียอดไลค์ทะลุ หนึ่ง ล้านไลค์ในหลายๆโพสต์แล้วนั่นเองเป็นที่เรียบร้อยน้องลิซ่าของเราก็มีการมาฝากเนื้อฝากตัวกับแม่แอนนาวินทัวร์ล่าสุดแสดงถึงไหวพริบของลูกสาวคนนี้ที่ได้งานมาอย่างคุ้มค่าแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะจ๊ะถึงคนจะมองว่าโอ้ยลิซ่าทำไมแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นไม่ต้องสนใจลูกสนใจว่าเราเนี่ยใส่ศิลปะเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่เราไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแซะมาแกะมาเกาเพราะทุกๆงานที่น้องออกก็มีดราม่าอยู่เสมอแต่เราก็ต้องมารับรู้เหมือนกันว่าน้องต้องเจออะไรนะจ๊ะเพราะว่าคนในเอเชียตอนนี้ไม่คงยากจ้ะที่จะมีคนไทยหรือเอเชียสักคนที่ทำได้แบบลิซ่าแน่นอนเพียงปีเดียวหลังจากเปิดค่าย Round ยิ่งใหญ่แต่ละงานสร้างกระแสสร้างหน้าประวัติศาสตร์สร้างยอด engage ให้มากเท่าไหร่งานใหญ่ๆก็เชิญไปไม่หยุดไม่สนใจแอนตี้ถึงเป็นบ้าเป็นหนักกันไงล่ะจ๊ะนี่ไงจ๊ะงานที่แอดเนี่ยเอามาฝากกันในวันนี้ก็คือพูดไม่หมดจริงๆว่าน้องลิซ่าไปงานอะไรมาบ้างแล้วเพราะว่าฟาดงานใหญ่จนเป็นเรื่องปกติไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะจ๊ะแต่ว่าไม่ปกติสำหรับแอนตี้แน่นอนซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็มีโพสต์โพสต์หนึ่งที่แอดอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นแฟนเพจที่เขาพิมพ์ได้ดีมากๆแล้วเราก็อยากจะนำสิ่งนี้มาถ่ายทอดต่อกันไปอ่ะไม่รอช้านะจ๊ะแอดมาอ่านกันเลยก็แล้วกันเนาะเขาก็บอกว่าหลังลิซ่าโดน fake news จากติ่ง K-pop วงชายและหญิงกลุ่มหนึ่งเหมือนเดิมเลยแต่ก็มากเพราะว่าเป็นไอดอลเกาหลียอดนิยมยอดรีเนี่ยเป็นแสนๆก็มาจากกลุ่มแฟนคลับวงเดิมๆเหมือนเดิมที่พยายามสร้างเรื่องกับลิซ่าตั้งแต่แนวคลิปอัลบั้ม Alter Ego หรือแม้แต่แค่ลิซ่าผสมเครื่องดื่มใน TikTok ก็สามารถโยงหาเรื่อง fake news ใส่ร้ายได้ตลอดเวลาเพียงเพราะแค่ลิซ่าดังมากก็เท่านั้นไม่มีทางที่คนพวกนี้จะสนใจคนไม่ดังจริงและส่วนมากก็จะเป็นแฟนคลับผู้หญิงซะด้วยที่พยายามด้อยค่าลิซ่าเพียงเพื่อสกัดความปังของลิซ่า ไม่ให้ไปมากกว่าไอดอลของเขา กลุ่มคนพวกนี้ส่วนใหญ่มาจากอินเดีย ฟิลิปปินส์ อินโด ที่เป็นฐานแฟนคลับ K-pop ที่ใหญ่มากๆ และเก่งภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ฝรั่งอินเตอร์แต่อย่างใด ล่าสุดกลุ่มคนเดิมๆเนี่ยพยายามสร้างข่าวเรื่องชุดลิซ่าอีกครั้ง และเริ่มจากใน X ของกลุ่มแฟนเดิมๆ อาศัยยอดรีสูงๆ จากแฟนคลับพวกมาลากไป ดันให้สื่อทำข่าวซึ่งทำมาหลายครั้งแล้ว แอล วี เนี่ยก็ปล่อยคลิปแนวคิดของดีไซเนอร์พาเวลที่ได้ใช้ผลงานศิลปะของคุณเทเลอร์ ซึ่งเชื่อมโยงกับคนในครอบครัว ผู้คนในแวดวงของเขา ตอนนี้กลุ่มคนที่พยายามสร้าง fake news ต่างๆ ก็ปิดบัญชีส่วนตัวและยกเลิกการใช้งาน เพราะกลัวกฎหมายเล่นงาน ฐานทำลายชื่อเสียงแบรนด์ แอล วี ขอบอกเลยว่าลิซ่าไม่แกร่งจริง ไม่มายืนถึงจุดนี้ได้หรอก แต่ละวันแต่ละงานโดนกลุ่มคนพวกนี้จ้องเล่นงานทำลาย เนติเซนเกาหลีสื่อเกาหลี รวมตัวกันขย้ำสร้าง fake news เอา fake news มาขยายข่าวให้ใหญ่ขึ้น ผ่านสื่อเครือใหญ่ทั้งหมด ส่วนใหญ่ในวง blackpink ลิซ่าที่ไม่ใช่คนเกาหลีโดนมาตลอด ไม่มี Blink เกาหลีสื่อเกาหลีมาปกป้อง เหมือนคนอื่นๆ เพราะไม่ใช่คนเกาหลี นี่นับเป็นสิบ สิบเรื่องได้แล้ว ตั้งแต่ตั้งค่ายของตัวเองแล้วทั้งหมดคือ fake news ทั้งนั้น เริ่มจากแอนตี้ติ่งพวกนี้ไปจบที่สื่อเกาหลีลงข่าวขยายความ ความพยายามของสื่อเกาหลีก็เพื่อให้ลิซ่าไม่มีที่ยืนทำลายภาพลักษณ์ลิซ่าผ่านสื่อเกาหลีที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเอเชีย เอาจริงๆมีแค่ในไทยเท่านั้นที่ลิซ่าได้รับการปกป้อง สื่ออินเตอร์ล้วนผูกโยงจากสื่อ K-Wave เป็นหลัก และสื่อไทยก็ปกป้อง member ทุกคนเท่าเทียมกัน ซึ่งต่างจากเกาหลีมากๆ แอดถึงบอกว่าสื่อไทย เพจไทย ที่สร้างเรื่องใส่ร้ายลิซ่า เป็นลูกหาบให้ขบวนการ K-Wave ทำลายลิซ่าที่เป็นคนไทยที่ต้องเจอเครือข่าย K-Wave เกาหลี เล่นงานตลอด แล้วยังต้องมาสื่อติ่งเพจ K-Wave ในไทยด้วยกันเอง ปล่อยข่าวทำลายอีก ในขณะที่ไอดอลชาวเกาหลีได้รับการปกป้องยิ่งกว่าลิซ่า นี่มันโคตรจะทุเรศไปแล้ว สภาพไม่ได้ต่างจากสื่อเกาหลีลุมยำ ทำลายลิซ่าอยู่ในขณะนี้ทาสเกาหลีโดยแท้ จากที่ตามอ่านสื่อเกาหลีเขามองเหมือนไอดอลเกาหลีคือทีมชาติที่สร้างชื่อ ส่วนลิซ่าไม่ใช่ลิซ่าคือทีมไทย เขาชาตินิยมกันมาก เปรียบเสมือนการแข่งกีฬากันเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่คนเกาหลีและสื่อของเกาหลีคิด เขาชาตินิยมกันทั้งชาติไม่เหมือนในไทย และถ้าเขาทำลายลิซ่าได้ เขาจะทำเพื่อดันคนในชาติของเขาให้สูงที่สุด เขาถึงให้ท้ายติ่งใน K-Wave ตี้ลิซ่าสร้างเรื่องที่ใส่ร้ายลิซ่าในทุกมิติ ถ้าเรื่องไหนมียอดไลค์เยอะๆ คนด่ากันมากๆ และมักหยิบมาลงข่าวมาทำลายลิซ่า โดยไม่สนความจริงแค่อ้างว่า netizen บอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ เพื่อเผยแพร่ไปทั่วโลกได้ตลอด นี่คือพลัง K-Wave ที่อาศัยติ่งเป็นเครื่องมือ ที่เขาล็อกเป้ามาที่ลิซ่าเกือบ สอง ปีแล้ว จากข่าวที่ค่ายใหญ่อยู่เบื้องหลังนั้นก็เจอมาแล้ว กลุ่มแฟนติ่งเกาหลีจำนวนมากที่ได้รับอิทธิพลจากเกาหลี standard พลัง K-Wave ก็จะอิงไปตามข่าวเกาหลี netizen เกาหลีลิซ่าเป็นต่างชาติมักโดนคนพวกนี้แบนหมายหัวมานานแล้ว โดยเฉพาะ fanbase blackpink ในหลาย ๆ ประเทศ ที่ส่วนใหญ่จะมีคนเชื้อสายเกาหลีเป็นส่วนหนึ่งของแอดมินดูแล อันนี้รวมถึงติ่งเกาหลีในไทย ก็พร้อมทำลายลิซ่าในทิศทางเดียวกับ netizen เกาหลีที่ใส่สีให้ลิซ่า ซึ่งเจ้าของโพสต์เขาก็มาขยายความว่าเป็นความเห็นส่วนตัวจากประสบการณ์ที่เริ่มทำข่าววง blackpink มาก่อนตั้งแต่เริ่มเดบิวต์เห็นความต่ำตมของค่ายกับสื่อเกาหลีบ้านเบส blackpink เกาหลี จนเลือกที่จะสู้ไปพร้อมกับลิซ่าเพียงคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ โดยด้านล่างก็มีการเสริมเพิ่มเติมกันอีกว่าในไทยเนี่ยมันจะมีธรรมาภิบาลกว่าเกาหลีเยอะ จากที่ตามๆมาสำหรับคนเกาหลีเนี่ยเขาสามารถเหยียดเชื้อชาติโดยเฉพาะลิซ่าได้ในทุกระดับสื่อใหญ่จนถึง netizen ในทุกระดับในเฟซใน YouTube เขาทำคลิปเหยียดเป็นภาษาเกาหลีเผยแพร่ได้เหมือนเป็นเรื่องปกติ ที่ใครๆก็จะทำก็ได้ และมี netizen ก็พิมพ์เหยียดได้ปกติ มีคนเกาหลีปกป้องน้อยมากๆ เขาทำกับลิซ่าแบบนั้น แต่ในไทยไม่ใช่ คนไทยใจดีกับ member ทุกคนบางครั้งดีกว่าลิซ่าเสียอีก ข่าวเสียหายคนไทยช่วยกันปกป้องเป็นปกติ แต่ไม่ใช่กับลิซ่าที่คนไทยหลายคนเขียนด่าได้ เหมือนคนเกาหลีทำกับลิซ่าในเกาหลีแรงกว่าก็มี แต่คนเกาหลีส่วนใหญ่ไม่ทำกับไอดอลชาติตัวเอง เจอก็น้อยมากๆ แล้วก็มีคนมาปกป้อง ซึ่งด้านล่างก็มีการมาเพิ่มว่าคนไทยเน้นอิจฉาและตัดแข้งตัดขาคนไทยด้วยกันเอง หรือจะเป็นคนล่างสุดที่เขาบอกถูกใจแอดมากๆเลยจ้ะเขาบอกว่าถ้าเป็นคนไทยจริงๆ ควรให้พวกมันสละสัญชาติให้พวกพม่าไป ยังจะมีประโยชน์ต่อประเทศไทยมากกว่าอีก พวกนี้วันๆงานการไม่ทำ จับแต่คีย์บอร์ดเหยียดชาวบ้านเขาไปทั่ว นอกจากจะหาเงินเข้าประเทศไม่ได้เท่าลิซ่าแล้ว ยังพากันกล้าไปวิจารณ์เสียๆหายๆใส่นางอีก ซึ่งตรงนี้แอดสลดใจมากๆ เห็นแล้วก็เห็นเยอะด้วย น้องลิซ่าของเราไปสร้างชื่อเสียงจริงๆ แล้วก็ไม่เคยทำนิสัยเสียหายหรือทำอะไรที่บกพร่อง การแต่งกายเป็นจุดเดียวที่มันจะติน้องลิซ่าได้ แต่นิสัยความ humble girl ความมืออาชีพที่คนรอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นใครที่ร่วมงานกับน้องลิซ่าต่างก็ออกมาโพสต์มาสนับสนุน หรือบางคนที่มีนิสัยติดๆไม่น่าเชื่อว่าจะชอบน้องลิซ่าได้อย่างแม่โดจาแคทอายกตัวอย่างง่ายๆคนเดียวละกัน ก็ยังออกมาโปรโมทเพลงให้น้องลิซ่าถึง สาม ครั้ง ซึ่งปกติเพลงของนางเองบางทีไม่โปรโมทบางทีก็โปรโมทครั้งเดียวแล้วก็ไปนั่ง stream เกมอะไรเงี้ย แต่กับเพลงที่ทำกับน้องลิซ่าอย่าง Born Again ซึ่งแบบ มาโปรโมท สาม ครั้งแล้วในหลาย ๆ ครั้งในหลายช่องทางด้วยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมาก ๆ ที่คนต่างชาติชอบน้องลิซ่าหรือคนที่ได้สัมผัสน้องลิซ่าจริง ๆ เนี่ยรักในตัวตนความเป็นมืออาชีพ และก็นิสัยของน้องลิซ่ามากกว่าคนไทยด้วยกันซะอีก กับอีกแค่การแต่งกายกับคอนเซปต์ที่แบบว่าบางคนถึงแอดจะเอาข้อมูลแบบต่างๆ มาป้อนไว้ในสมองก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถที่จะไปทำให้เขาชอบน้องลิซ่าได้มากขึ้น คือเขาไม่สนใจเขาสนใจแค่ว่าฉันไม่ชอบอะฉันไม่ชอบ เธอจะเป็นยังไงฉันก็ไม่ชอบอันนั้นก็เรื่องของมึงค่ะ ก็ไม่เป็นไร ไม่ชอบชุดเนี่ยเข้าใจได้นะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบน้องลิซ่าเนี่ยก็คือคุณไม่ใช่ลิลลี่แล้วคุณไม่ใช่แฟนคลับนะจ๊ะ แต่คุณคือแอนตี้รู้ตัวไว้ด้วยนะจ๊ะ แต่ถ้าใครที่ชอบน้องลิซ่าแต่ไม่ชอบชุดเฉยๆอะแอดก็พอจะอนุโลมรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าน้องลิซ่าก็แต่งตัวแบบอื่นและจริงๆที่ผ่านมาถ้าเกิดเข้าถึงตัวตนของน้องลิซ่าจริงๆไม่เคยแต่งตัวอะไรแบบนี้ไปเดินในที่ที่ปกติอยู่แล้วน้องลิซ่าของเราแต่งตัวแบบโอ้โหยิ่งกว่าคนแบบ tomboy อีกมั้งอะไรเงี้ยแต่งเสื้อยีนกางเกงยีนเสื้อยืดธรรมดาบางทีใส่ hoodie ใส่หมวกด้วยซ้ำไปในการแต่งตัวปกติ บางคนไปว่าถึงการศึกษาเออน้องลิซ่าเรียนไม่จบในตอนไปไปอยู่ต่างประเทศก็อายุ สิบสาม เองไม่ได้เรียนเออแต่ว่าแอดก็คิดว่าน้องลิซ่าของเรามีวุฒิภาวะ มีกาลเทศะ แล้วก็มีสมองมากพอไม่นั้นน้องลิซ่าไม่สามารถเดินแล้วก็เดบิวต์มาได้จนถึงทุกวันนี้ ถ้าน้องลิซ่าไม่ใช่คนที่เก่งพอมีนิสัยดีพอ ตึกดำเก่าๆนะเขาก็คงไม่ให้น้องลิซ่าเดบิวต์หรอกจ้าถ้าไม่เห็นถึงอะไรตรงนี้ แต่เขาเห็นว่าน้องลิซ่ามีศักยภาพมากพอ หรือมากเกินไปด้วยซ้ำที่จะขายได้ก็เอาน้องลิซ่าของเรามาเป็นสิ่งหนึ่งที่หาเงินเข้าบริษัทเขาก็หมดบุญคุณกันไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วจ้ะอีกอย่างนะถ้า you จะติเรื่องการศึกษาตอนน้องลิซ่าพูดได้สี่ห้าภาษาจ้ะแค่นั้นเอง แล้วก็การที่เขาไปอยู่ในตึกดำเนี่ยเขาจะให้เรียนทุกอย่างที่ใช้ประโยชน์ในการเป็นไอดอลน้องลิซ่าอยากเป็นไอดอลเนอะไม่ได้จะจบไปเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเป็นเอ่อในอำเภอเข้าใจป่ะแต่ว่าน้องลิซ่าของเราก็ยังสามารถต่อยอดมาสร้างบริษัทของตัวเองต่อแทนที่คนไทยด้วยกันเนี่ยจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนกันเพิ่มเติม ดันมาหาทางแซะมาหาทางแบบว่าเตะตัดขาคนไทยด้วยกันเองแอดก็งงว่ารอบนี้ชุดมันโป๊ตรงไหนก่อนไม่มีความโป๊เลยจ้าแต่เอาเป็นว่าแล้วแต่คนมองดีกว่านะตรงนี้มัน นานาจิตตังอ่ะอาจจะมองว่าโป๊แต่แอดก็มองว่ามั่นใจว่าหลาย ๆ สื่อที่ออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาแก้ข่าวให้น้องลิซ่าเนี่ยเป็นสื่อใหญ่ระดับโลก แล้วก็มีสื่อในไทยหรือคนดังมากมายที่ออกมาปกป้องน้องลิซ่าอย่างเช่นแม่นายดังพันกรเนี่ยก็ออกมา protect น้องลิซ่าล่าสุดแอดก็คุณรู้สึกว่าเออขอบคุณแม่นายแล้วก็จริง ๆ มีคนอื่น ๆ ด้วยนะที่เป็นบุคลากรที่ดีและมีคุณภาพออกมาปกป้องน้องลิซ่ากันมากมาย แสดงว่าเขาเข้าใจและก็เข้าถึง taste fashion แล้วก็เข้าใจถึงบริบทของน้องลิซ่าต้องการจะสื่อนั่นเองนะจ๊ะก็ไม่รู้สิช่วงนี้แอดทำคลิปยาวทุกวันเลยนะก็ไม่มั่นใจหรอกว่าคลิปแบบนี้นะจะมีคนอยากดูกันเยอะไหม แต่แอดก็คิดว่าแอดก็คงจะทำคลิปแนวๆนี้ต่อไปในอนาคตด้วยเพื่อเป็นการเตือนใจว่าสิ่งที่น้องลิซ่าเจอเนี่ยมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราต้องรับรู้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นด้านที่เป็นข่าวดีหรือข่าวเสียหายเราก็ไม่ต้องเข้าไปผสมโรงกับเขามากอย่างที่แอดบอกว่าพวกสื่อเกาหลีเนี่ยมันจ้องที่จะเอาประเด็นตรงนี้จากการถกเถียงแล้วก็แฟนดอมเกาหลีแฟนดอมไทยแฟนดอมอะไรต่างๆของเราเนี่ยไปบอกไปขยายความว่าเออแฟนดอมของลิลลี่เป็นประสาทแดกมาเถียงมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วบางคนก็บอกว่าเออแอดอวยไม่ลืมหูลืมตาอ่ะไม่ได้ไม่ลืมหูลืมตาจ้ะถ้าเกิดแอนตี้เนี่ยตั้งสติได้หรือแอนตี้ไทยเนี่ยก็กลับใจได้นะจ๊ะเพราะว่าทุกครั้งที่แอดทำคลิปแอดไม่ได้มาพูดลอยๆแต่มีการนำ fact นำหน้าข่าวนำอะไรต่างๆที่เป็นข้อมูลที่เห็นได้จริงตามตาเนื้อนะจ๊ะเอามาให้ได้ดูกันก็แต่ถ้าเกิดใครยังบอกว่าโอ้โหฉันก็ไม่ชอบอยู่ดีก็เรื่องของคุณจริงๆอีกต่อไปนั่นเองนะจ๊ะก็ไม่ได้หวังให้ใครจะมาเข้าใจหรือเห็นใจอะไรต่างๆนานานะจ๊ะเพราะว่าแอดคิดว่าแล้วก็มั่นใจมากๆว่าน้องลิซ่าของเรานั้นเข้มแข็งมากๆเพราะว่าน้องลิซ่าของเราก็ฉลาดที่ในการหยิบคอนเทนต์จากแอนตี้มาทำเป็นเพลงซะเลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงต่างๆที่ออกมาในการโต้ตอบกับแอนตี้แล้วก็ทำให้เพลงเนี่ยมีมูลค่าในการเรียกเงินเข้ากระเป๋าแบบจุกกรุบนั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจับมือน้องลิซ่ากันต่อไปนะทุกคนนะเอาง่ายๆคลิปนี้แอดทำขึ้นมาเพื่อจะให้ลิลลี่เนี่ยได้สัมผัสถึงเอออีกด้านหนึ่งของน้องลิซ่าด้วยที่แบบว่าเป็นสิ่งที่เป็นดราม่าที่มีคนจ้องทำลายจ้องโจมตีกันอยู่เพราะฉะนั้นคนที่ยังคงเชื่อมั่นแล้วก็ติดตามในแบบของแอดก็คือแอดไม่ได้ติดตามแค่ภาพลักษณ์ภายนอกแต่แอดติดตามไปถึงหัวใจแล้วก็ความกล้าหาญความสู้ความอดทนความพยายามของน้องลิซ่าตรงนี้ดีกว่าที่แอดเห็นมาตลอดเวลาแล้วก็ไม่เคยลดละลงไปเลยเพราะว่าน้องลิซ่าเป็นคนที่สู้ไปข้างหน้าจริงๆถ้าน้องลิซ่าท้อเนี่ยป่านนี้ก็คงจะไม่ทำงานต่อแล้วจ้ะก็คงจะกลับบ้านไปนอนแล้วจ้ะแต่น้องลิซ่าก็ยังคงสู้และรับรับงานแล้วก็สร้างผลงานดีๆให้กับโลกใบนี้แล้วก็ให้ประเทศไทยของเราต่อไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็คงจะมาพูดกันประมาณนี้นะจ๊ะมีความคิดเห็นอย่างไรแล้วก็มีการปลุกใจกันแค่ไหนก็ร่วมมือจับมือกันไว้เยอะๆนะจ๊ะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้แอดว่ายาวแล้วจ้ะแล้วเจอกันใหม่กันที่คลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า